สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ ผมอยู่ในงาน หนังสือนะครับผมในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แบบโฉมใหม่นะครับ หรือบอกไว้ว่ารายการอะไรอาไทยแลนด์แม็ก นะครับเที่ยวทุกทิศนะครับแล้วก็ตรงนี้ตอนนี้ดูคล้ายๆกับ เมืองทองธานีเลยนะ หรือไม่ก็ไบเทคอะไรอย่างเงี้ยจะดูใหญ่ๆนะครับโอเคอ่ะย่อขนาดได้ครับ เหลือ1เท่าตัว <laughs> จาก6เหลือ1อันนี้ซุ้ม A ก่อน A2 The Book นะครับเป็นสำนักพิมพ์ที่มีมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อะไรนะ Office of the Royal Society นะครับ โอเค อันนี้ซุ้ม B นะครับผม อันนี้เจอะไรไม่ทราบผมไม่แน่ใจ นะครับ แล้วก็แพลนปริทัศน์ นักสู้อานันต์ปัญญารชุน นะครับ หนังสือเด็กและการศึกษานะครับผมบูธ C ช่อง C นะครับ อันนี้แล้วก็ Simplify นะครับ ร้านหนังสือกองดิดระหว่างบรรทัด นะครับดีแล้วนะครับผม ซุ้มดี นะครับ แถวดีนะครับ แถวดี นะครับ แล้วก็รจนาแล้วเงาะป่าไปไหน <laughs> สังทองไปไหนอ่ะโอเคชาญชัยบุ๊กสโตร์ นะครับ หรือว่าบุ๊กทาวบุ๊กทาวนั่นเอง นะครับซุ้มอันนี้ซุ้ม E นะครับ ตรงไปสุดลูกหูลูกตานู่นเลยครับ มีนายอินอยู่ นะครับ โอเค อันนี้มา อันนี้ค่อนข้างจะคนเยอะนะครับซุ้มนี้ E02 นะครับโอเดียนสโตร์โทษครับ โทษครับ คนเยอะครับ อาจจะมีเตะโดนคนบ้างโดนเก้าอี้บ้างขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็โอเดียนสโตร์อันนี้ก็เป็นสำนักพิมพ์ที่มีมานานมากๆแล้ว ผมรู้จักตั้งแต่เด็ก เป็นคือโลโก้เขาเป็นรูปโลก <coughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
แม่ให้เวลาเดินนะ แม่มารับ
นะธรรมสภา อันนี้ค่อนข้างไปในทางธรรมะนิดนึง หนังสือธรรมะอะไรนะครับ แล้วก็ House of Stamp โอเคมีสแตมป์ด้วยนะครับ โอเค แวะก่อนไหมครับ เอาแวะก่อนได้ครับสักครู่ครับ พบกัน